ไล่ชิวๆไป นี่คมคม นี่ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น โอเคสวัสดีครับผม คลิปนี้ก็อยู่กับเกม Dead by daylight mobile นั่นเองนะครับผม นะก็
Here we go again.
วันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับน้องลิน หรือว่า The Spirit นั่นเองเนาะ แล้วก็ตัวผมที่กลับมาในฉบับ VTuber ให้ทุกคนได้เห็นแล้ว <laughs> ตื่นเต้นจนลิ้นพัน ก็ผมได้ทำการ ซื้อเครื่องใหม่นะ แล้วก็แบบ ก็เลยได้แบบกลับมาทำ VTube <laughs> คือแบบตื่นเต้นจนแบบลิ้นพันพูดอะไรไม่ถูกนะ ก็โอเค ผมรู้สึกว่าคลิปนั้นนะผมเล่นไม่ตึงเท่าไหร่เนาะ ก็เลยอยากจะมาแก้ในคลิปนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดู add-on กับ perk ที่ผมเอาไปในคลิปนี้กันเลยนะ
Okay.
perk แรกผมเอาเป็นประจุไฟฟ้าไปนะครับ
<laughs> Yeah, boy.
ก็คือแบบว่าถ้าเกิดเราตี sur ธรรมดาครั้งหนึ่งใช่ไหม เครื่องภายในระยะ 32 เมตรจะระเบิดนะครับ ต่อมาถ้า perk ที่ 2 เป็น perk ความบาดหมางเนาะ อันนี้
Nice.
ก็คือแบบว่า ในระยะ 128 เมตรนะครับ ถ้า sur 2 คนปั่นไฟเครื่องไหนก็ได้ในระยะ 128 เมตร จะทำให้เครื่องนั้นเป็นออร่าสีเหลืองเนาะ โอเค perk ที่ 3 นะครับ เป็น perk ของ เสาขาว <laughs> perk เสาขาวของอีกานะครับ อันนี้ขาดไม่ได้นะครับ ส่วน perk ที่ 4 อันนี้เป็นผมเอา perk อันใหม่ไปนะครับ เป็นอ้อมกอดของความกลัวเนาะ
Let's do this.
ก็คือถ้าเกิดเราแขวน sur แล้วเราออกจากตะขอระยะ 16 เมตร จะทำให้เครื่องปั่นไฟทั้งหมดถูก Entity กั้น เป็นเวลา 10 วินะครับ เมื่อกี้ก็ช่างมันนะ <laughs> ลิ้นพันเนาะ โอเค ส่วน add-on นะครับ ผมเอาตัวนี้ไปนะ ก็คือเหมือนกับคลิปที่แล้ว ถ้าเกิดเรา fade เสร็จร่างปลอมของเราจะระเบิด แล้วก็ปิดกั้นหน้าต่างภายในระยะ 4 เมตรนะครับ เป็นเวลา 5 วิเนาะ ส่วนตัวนี้ผมเอาเป็น คุยสนิมเขรอะไปนะครับ ก็คือทำให้แบบว่าเรา recharge เกจอะมันไวขึ้น ส่วนตัวนี้ผมเอาเป็นคบเพลิงสุดเร้าใจนะครับ จะทำให้แบบว่าได้รับ EXP ตัวละครแล้วก็เลือดแต้ม 120% นะ ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับ โอเค ส่วน perk นี้ <laughs> perk นี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยนะครับผมนะ
A few minutes later.
โอเค ทุ่งเหม็นเน่า ไม่ได้แย่ ไม่ได้แย่ แล้วก็ไม่ได้ดีจนเกินไป อ่ะ เดี๋ยวผม ไปเช็คเครื่องตรงนี้ก่อนนะ ซื้อไม่น่าจะมานะ
Really, nigga?
เครื่องนี้ ไม่มีฮะ เอ้ยเจอเป็นเมกโทมัสนะ เฟดตึงๆนี่ ไม่ได้เฟดไม่ได้เฟดหลอกไฟหลอกไฟอันนี้เฟดตึงๆ
โอเค
สวนเหรอ ฮะ หาย วิ่งอ้าววิ่งลายไหนวะน่ะ วิ่งไปนู่นละ นี่ไอ้ perk ความบัตรมาของเราทำงานแล้วนะครับเราจะเห็นว่าเครื่องนี้มันมีคนปั่น2คนซึ่ง ผมจะขอเฟดไปแล้วกันเนาะ กำลังปั่นอยู่ด้วยสนใจกันหน่อยเดี๋ยวไว้
Hello there.
โอเคซื้อเครื่องนี้ก่อน เดี๋ยวไว้แบบปั่นไม่สนใจผมเลยอ่ะ ก็ไล่ชิวๆไปก็ไล่ชิวๆไป นี่คมๆฟาด นี่ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น ทำไมเขามาช่วยกันอย่างนี้เลยอ่ะ
Oh no!
ไม่เก็ตเหมือนกันอ่ะ โอเคเสาขาว ต้องเสาขาวอ่ะ เพราะว่าแบบเสาขาวช่วยเราได้เนาะ คอเด็ด น่าจะอยู่นี่นี่ perk อ้อมกอดคมกลัวเราทำงานแล้วนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมเราจะเห็นได้เลยว่า entity ที่แบบกันเครื่องไว้นะครับ
Hey, that's pretty good.
คือแบบเซอร์จะไม่สามารถปั่นได้เลยเนาะ ก็ไปเสาขาวอีกรอบหนึ่งแล้วกัน ดูเหมือนจะมีคนไปช่วยเดอะไวท์แล้วนะ
โอเค
น่าจะไหวเอ้ยคนนี้ใครอะ เฟดไปหาเลยแล้วกัน สวัสดีจ้าอ้าวเมกโทมัสนี่ งั้นแสดงว่าคนที่ไปช่วยเดอะไวท์เมื่อกี้ก็น่าจะเป็นคอเด็ดนะ โอเคเสาขาว เปิดมาแขวนเสาขาว3คนเซอร์ไม่ได้ปั่นสักเครื่อง เวอร์ละเวอร์ละ <laughs> เกินไป ไม่ถึงอะ แต่ว่าแบบเวอร์มากเลยนะเปิดเกมมาได้แขวน3คนอะ แล้วแบบ3คนนี้แขวนเสาขาวด้วย ถือว่าดี อ้าว ปล่อยตายเลย โอ้โห เกิน นายโยนเกมไปไหมเพื่อน อยากจะบอกว่านายโยนเกมไปนะ ทำให้เพื่อนเล่นยากนะเนี่ย ห้องวีไม่มีเช็คแล้ว กลางแมปนี้ก็มีเล็กน้อยแต่ก็ได้อยู่ ผมจะเฟดไปดูตรง พอดี อุ้ยไม่โดนพลาดเอาใหม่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 ใจเย็นๆเหมือนจะเป็นคอเด็ดที่มาช่วยนะส่วนเดอะไวท์ก็หาย
Really, nigga?
คอเด็ดก่อนแล้วกัน นี่เฟดไอ้หลอกไฟของผมอุ้ยไอ้สมบัติมาไงเนี่ย เฮ้ยแบบตีนี้คือแบบเล่นงงมากเลยนะ นี่คอเด็ด1แผลสวยมาก คือผมอยากจะบอกว่าตี้นี้เล่นค่อนข้างงงเลยนะ แบบ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง แต่ว่าคือแบบเล่นเหมือนไม่ใช่คนธรรมดา นี่หลอกไฟคมๆ เอ้า เฮ้ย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 ถือว่าเฟกสวย ถือว่าเฟกสวยมาก แต่รอบนี้จะได้อีกไหม นี่ตีคมๆ หลอกไฟตีคมๆ นายคิดผิดแล้วที่มาหลอกไฟกับผม ไม่มี เสาใกล้ๆเลยอ่ะ ใกล้สุดน่าจะเป็นเสาธรรมดาก็คงต้องจำใจ อะไรอ่ะ น่าจะเดี๋ยวไว้ปะอ้าว จริงด้วย น่าจะไปช่วยเมกโทมัสพอดีนะ ผมเดินไปตีเลย
Let's go.
ไปไหนละ อยู่นี่ ตีคมๆมาดิ ทีเหรอ ป้าบอีกทีนึง เอ้า ไม่ตาย เกม เยี่ยมเลย เฟด น่าจะไปฮิวเมกโทมัสพอดี อุ้ย ไม่ทัน นิดเดียว แล้วคือฮิวตรงนี้เลยนะ ไม่สนใจกันหน่อยหรอ ไม่สนใจกันหน่อยหรอ โอเค งั้นเราก็ไปเสาธรรมดาตรงนี้แล้วกัน น่าจะทันอยู่
Okay.
โอเค สวย โห คือแบบซื้อไม่ได้ปั่นสักเครื่อง มีทั้งกั้นเครื่อง มีทั้งเสาขาว มีทั้งตี แล้วเครื่องระเบิด โอ้โห เวอร์
You serious?
โอเค เสาขาว เอ้ย มันไม่ใช่เสาขาว ผมพูดผิด เป็นเสาธรรมดานี่แหละ
โอเค
ขอเด็ด อยู่ไหนจ๊ะ วัยรุ่นขอบแมปอีกวะเนี่ย ฮัลโหล โอเค ไม่มี เดี๋ยวผมลองมาเช็คตรงรถนี้ ไม่มีแฮะ ได้เรื่อง
Let's do this.
เชื่อมิโทมัส โอเค เฟดไปเลยแล้วกัน ก็ขออภัยด้วยนะครับที่ว่าเสียงมันอาจจะไปก่อนภาพเนาะ
Oh yeah.
เอา อ๋อผมเฟดมาไม่คมโทษ แต่ว่าได้โดดมาพอดี ผมขออภัยจริงๆนะ เพราะว่าแบบ อันนี้ผมปรับภาพ แบบ Full HD เนาะ แล้วก็ปรับ bitrate เป็น 10 นะครับ แล้วก็ไหนจะปรับแบบ frame rate ในการอัดเป็น 60 อีก <laughs> แต่ว่าผมปรับภาพในเกมเป็นภาพต่ำนะ แล้วก็ frame rate เนี่ยปรับเป็น 60 เฉยๆนะ มันก็เลยอาจจะมีอาการหน่วงของเสียงบ้าง ก็ขออภัยนะครับ ก็คือภาพมันจะไปก่อนเสียงนั่นแหละ เอ้ย เสียงมันไปก่อนภาพดิ <laughs> ไปเรื่อยละ โอเค เฟดไปเลยแล้วกัน บ้านเล็กน่าจะมีไหม ไม่น่ามีแล้ว <laughs> ผมมาผิดเว โทษโทษ
โอเค
เหมือนจะเจอรอยเท้านะ น่าจะวิ่งไปเครื่องนู้น แล้วปั่นอยู่ด้วยไม่สนใจกันหน่อยเลยเหรอ เดินมาคมๆฟาดไม่โดนครับ เฟกสวย เอ้ยเอ้ยเอ้ยสองรอบละ ก้าวข้ามหน้าต่างออกไป ยืนทำอะไรตรงนี้เนี่ยคอเดต เฟดคมๆแล้วพับเลยพับเลยอย่างงี้ยังไง ฟาดวิก็นึกว่าจะยืนรอตรงนี้น่าจะฉีกไปเลยนะดูจากทรงละ ยังจะวนอีกเหรอ ฉีกฉีกฉีก ผมนึกว่าแบบเขาจะแบบเดินสวนกลับมาที่เดิมอะไรเงี้ย ฟาดไปดิมา ถือว่าคมนะถือว่าคมเลย
Nice.
โอเคเสาขาว เปลี่ยนใจละ
Oh no!
ไปล่าดูไว้ก่อนดีกว่าผมรู้สึกว่าแบบถ้าผมแขวนเร็วแล้วมันเหลือท่อ ใช่ไหมท่อมันจะเกิดทีนี้แบบเหมือนเป็นเดจาวูอะจากภาพไอจากของ The Legion
อ๋อเขาอยู่บ้านเล็ก
ก็คือผมที่ทุกคนก็น่าจะเห็นกันอยู่แหละที่ว่าผมเก็บ3ไปแล้วแล้วเหลือแต่ไว้เนี่ยแหละ ที่ผมยังไม่เก็บ เครื่องนี้ได้เยอะนะ ที่ผมนั้น แล้วผมแบบว่ายังไม่ได้ไปล่าเดอะไว้ไงแต่แบบท่อมันเกิดบ้านเล็กพอดีแล้วเดอะไว้มันไปบ้านเล็กไง ก็นั่นแหละเรียบร้อยเลย โอเค ไม่เจอนะแถวนี้เอ้ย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 สวัสดีจ้า ทำอะไรตรงนี้จ้า สวัสดีเลย เฟดไปคมๆแล้วเจอ ผมเฟดแม่นอยู่นะ ทำเป็นเล่นไป ฟาดอุ้ยยัดไม้ อ้าว เอ้ยไม่ใช่นี้ดิ ถอยมาจากตรงนี้ก่อนมา ทีกระทืบไม้นี้ ผมรีบกดเกิน หลอกไฟคมๆฟาดเอาเดินไม่ติดเกิดอะไรขึ้นเอาเดินไม่ติดอีกแล้ว เกิดอะไรขึ้นอ่ะ อันนี้ผมพลาดเองแต่เมื่อกี้เดินไม่ติด2รอบเลยนะทุกคน โอ้เกม ไม่น่าจะเป็นที่เกมมันน่าจะเป็นที่เครื่องผมมากกว่า หลอกไฟคมๆแล้วฉีกเลย ตรงนี้ไม่มีไม้เลยนะ มีแต่หน้าต่างนะยังจะเล่นอีกเหรอ เฟดคมๆฟาดโอ้โห ร้องโปปะเนี่ย ร้องโปร้องผมโปป่ะครับเนี่ย ไม่ได้โปนะอันนี้เล่นเองนะเล่นเอง
Okay.
มาเรามาล่าเดี๋ยวไว้กันอีกรอบ เช็คห้องวีแป๊บ โอเคไม่เจอ อยู่ไหนนะ ผมไม่ใช่เครื่องนี้ก่อนเพราะว่าเครื่องนี้ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะ น่าจะลดลง เพราะอ้าวกระทืบไม่ได้น่าจะ ลดลงเพราะเปิร์กเสาขาวนะ ของอีกา คอเด็ดก็ยังนอนอยู่ตรงนี้นอนต่อไปนะจ๊ะ เดี๋ยวไปหาเดอะไวท์ก่อน ซึ่งเดอะไวท์อ่ะอยู่ไหนไม่รู้ แล้วตี้นี้ผมก็แบบเล่นงงมาก
Oh no!
คือมันอย่างไอฉากตอนนั้นนะที่เดอะไวท์พับหน้าใส่ผมพับไม้อะยัดหน้าผมแล้วทีนี้แบบช่วยอ้าวเจอพอดีพูดถึงเดอะไวท์นี่ แล้วก็แบบไปชุบเดอะเมค คาตรงนั้นเลยแล้วคือไม่หนีด้วย นี่มีคนไหมอ่ะพอดีเลย แล้วก็แบบ โอเคบายบ๊ายบาย ผมว่าจะ อะไรนะลืม <laughs> เอาไม่ช่างมันแล้วกันเดี๋ยวเราไปแขวนคอเด็ดกันเลยดีกว่า
โอเค
เกมนี้มาเวตึงไงสำหรับ ลิน หายไปไหนละ อ้าว คานไปไหนแล้วครับเนี่ย ทืบก่อนแล้วกัน อ้าวหายเลย ไม่นะ น่าจะอยู่แถวนี้แหละไม่น่าจะควรไม่น่าจะคานไปไกลนะ เจอซ้าย ไหนวะอ๋อนี่ โอเค ก็คอเด็ดก็จบที่เสาธรรมดาไปแล้วกันเนาะไม่ต้องพิเศษใส่ใครหรอกเอาไป สำหรับเกมนี้ก็มาแก้มืออีกครั้งแถมเก็บ4ได้ด้วย คือแบบ ผมก็รู้สึกว่าผมเฟดคมอยู่นะ แต่ก็อาจจะไม่ได้แบบ 100%
Really, nigga?
อาจจะไม่ได้ 100% แต่ว่าแต่ผมอ้าวหายเลย แต่แบบผมรู้สึกว่าผมเฟดค่อนข้างคมอยู่นะ บายบายโดน Entity กลืนกูกลืนดูดกลืนกูด <laughs> โอ้ยลิ้นพันเป็นอะไรนะ คลิปนี้ตื่นเต้นมากไม่ได้ทำแบบ VTube มานาน ทุกคนก็น่าจะเข้าใจผมไม่ได้ทำ VTube มานานแล้ว <laughs> โอเคแต้มก็ประมาณนี้ 26,000 แล้วก็คอเด็ดจุติ12ก็ไปก่อนเพื่อนเลยแต้ม 2,900 ก็โดนผมแขวนไปคนแรก ก็ที่แบบว่ายอมตายไปอะไรเนาะ โอเคเอ้ย ผมเอาเงื้อมือเหล็กกาแล้วก็อ้อมกอดของกลัว เงื้อมือเหล็กกาแล้วกัน โอเค ก็สำหรับคลิปของลินที่มาแก้มือก็มีประมาณนี้นะครับเป็นคลิปสั้นๆเนาะ โอเคก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อที่เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะ ก็ยังไงถ้ามี ทุกคนก็น่าจะได้เห็นผมทำ VTube อีกแล้วแหละ นับจากนี้เนาะ โอเคก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย